การผ่าตัดขากรรไกรคืออะไร แล้วก็เหมาะกับใคร เดี๋ยวจะมารู้กันค่ะ สวัสดีค่ะ หมอนันนะคะ คนไข้ที่เข้ามานะคะ พูดถึงเรื่องผ่าตัดขากรรไกรเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยจะมาด้วยอาการที่ว่าคางยื่น หรือว่ายิ้มเห็นเหงือกเยอะๆ หรือว่าฟันอูมเยอะๆนะคะ อันเนี้ยมันเกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของการรูปหน้าแล้วก็ขากรรไกรค่อนข้างเยอะ อันเนี้ยอาจจะเหมาะเกี่ยวกับเรื่องของการผ่าตัดขากรรไกร ทีนี้การผ่าตัดขากรรไกรเนี่ยมันจะรวมไปถึงการจัดฟันด้วยนะคะ เราจะจัดฟันก่อนสักประมาณปีนึงแล้วเราก็ไปผ่าตัด ทีนี้การผ่าตัดเนี่ยเป็นห้องใหญ่เลยชุดเขียวดมยาสลบเลยนะคะ ประมาณหนึ่งวันแล้วเราก็นอนที่โรงพยาบาลประมาณสามวัน เสร็จแล้วเราก็กลับมาจัดต่อนะคะ เหล็กเนี่ยยังไม่เคยเอาออกจากปากเลย ทั้งหมดเนี่ยรวมประมาณสองปีครึ่งก็จะเสร็จแล้วก็ได้หน้าใหม่ไปเลยค่ะ ก็คือสวยเลย ราคานะคะในเรื่องของการจัดฟันกับผ่าตัดขากรรไกรเนี่ยมันจะแยกเป็นสอง part part แรกคือเรื่องของจัดฟันของคลินิกอัลปาก้าเนี่ยนะคะ จะมีการแบ่งจ่ายอยู่ที่ สองพัน ต่อเดือนนะคะ ก็แล้วแต่เคสเลยว่ามีความยากง่ายยังไง อาจจะอยู่ที่ แปดหมื่น เก้าหมื่น อะไรประมาณนี้นะคะ ไม่เกินนี้ ทีนี้ในเรื่องของการผ่าตัดขากรรไกรทางคลินิกอัลปาก้าเนี่ยได้มีดีลกับหลายๆที่ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลธรรมศาสตร์นะคะ หรือว่าคณะทันตจุฬาหรือว่าเป็นโรงพยาบาลชลบุรีที่สมุทรปราการก็มีเหมือนกันค่ะ ทั้งหมดเนี้ยส่วนใหญ่มันจะเป็นรัฐบาล ดังนั้นราคาก็จะเป็นค่อนข้างเป็นรัฐบาล ก็คือจะอยู่ที่ เจ็ดหมื่น ถึง แปดหมื่น บาทต่อขากรรไกร ทีนี้ก็เราก็จะมาปรึกษาจัดฟันก่อนนะคะ วางแผนร่วมกันกับหมอจัดฟัน แล้วหมอจัดฟันก็จะไปคุยหลังบ้านกับคุณหมอที่ผ่าตัดขากรรไกรเองนะคะ คุยเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะกลับมาคุยแผนกันระหว่างคนไข้หมอจัดฟันแล้วก็หมอผ่าตัดนะคะ ถ้าแผนเรียบร้อยแล้วเราก็เริ่มจัดฟันได้เลยค่ะ ค่าผ่าตัดแต่ละคนไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับความซับซ้อนการใช้เลือดอะไรต่างๆค่ะ ทางโรงพยาบาลเนี่ยเขาจะแจ้งให้เราอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็กลับมาจัดฟันที่คลินิกได้เหมือนเดิมค่ะ สำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องฟันนะคะ สามารถนัดปรึกษาคุณหมอเฉพาะทางที่คลินิกอัลปาก้าได้ทั้งสองสาขาเลยค่ะ